สำคัญที่สุด สำคัญมาก สำคัญอันดับหนึ่งในการสร้างตัวตนเพจของครูเพจนี้นะคะ เริ่มคัดกรองฐานแฟนใหม่ทั้งหมดเพราะคลื่นของครูนับตังเอง การปรับเปลี่ยนลุคของครูนับตังเองการเปลี่ยนคลื่นของครูนับตังเอง มันเป็นการ คัดกรองคนแบบโอ้โห ให้เรา ดังนั้นวันนี้เราไม่ต้องซีเรียสเราไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยวันนี้มีคนดูแค่2คน3คนแต่ 2-3 คนนั้นน่ะ เป็นลูกศิษย์ที่เราดึงดูดเข้ามาและมีคุณภาพ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเช็คตัวเองว่า3 เดือนที่แล้ว6 เดือนที่แล้ว1 ปีที่แล้ว ลุคของเราเป็นแบบไหนถามตัวเองก่อนว่าตอนนี้เราต้องการลูกค้าแบบไหนเราต้องการฐานแฟนแบบไหนฐานแฟนครูนับตังคือคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง รักการเรียนรู้ เป็นคนที่เป็นตลาดบนเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่พร้อมจ่าย การแต่งตัวของเรามันสามารถทำให้เราเลือกคนได้ในการแต่งหน้าของเรา เราจะไม่ทำให้คนอื่นรู้ว่าเราคือมือสมัครเล่น แต่เราจะทำให้คนอื่นรู้ว่าเราคือมืออาชีพ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ